เรื่องราวเริ่มต้นในคืนฝนตก หลินเวียนลั่ว หญิงสาวในชุดเจ้าสาวตัดสินใจแต่งงานกับเฟิงลี่ซิน คุณชายใหญ่แห่งตระกูลเฟิง ทั้งที่รู้ว่าเขาประสบอุบัติเหตุเสียโฉม และมีข่าวลือว่าเป็นสามีปีศาจ ญาติของเธอต่างต่อว่าและดูถูก โดยเสนอให้เธอยกมรดกเพื่อแลกกับการยกเลิกงานแต่ง แต่เธอปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยว โดยคิดว่าใจคนน่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจ ในคืนแต่งงานเวียนลั่วพยายามจะดูแลเขา แต่ชายผู้สวมหน้ากากโลหะที่นั่งรถเข็น ก็เผยความน่ากลัวและเยือกเย็น เขาเสนอเงินและทุกอย่างที่เธอต้องการแลกกับการมีทายาทหนึ่งคน เธอปฏิเสธว่าไม่ได้แต่งเพื่อเงิน ทำให้เขาไม่พอใจและใช้กำลังฉุดรั้งเธอเข้ามาใกล้ เมื่อเธอผลักเขาออกไปจนหน้ากากหลุด เผยให้เห็นใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เธอกรีดร้องแล้ววิ่งหนีออกไป แท้จริงแล้ว ชายที่ทดสอบเธอคือน้องชายของเฟิงลี่ซิน ซึ่งไม่ไว้ใจเธอ และตั้งใจพิสูจน์ว่าเธอแต่งงานเพราะเงินเท่านั้น เฟิงลี่ซินตัวจริงซึ่งกำลังป่วยหนักและเฝ้าดูอยู่ รู้สึกว่าบททดสอบนี้หนักเกินไปสำหรับเธอ เขาเชื่อมั่นว่าเวียนลั่วคือเด็กผู้หญิงที่เคยช่วยชีวิตเขาจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในอดีต เมื่อตั้งสติได้ เวียนลั่วกลับมาในห้อง เห็นชายคนนั้น น้องชาย นอนอยู่บนพื้นด้วยความเจ็บปวด เธอรีบเข้าช่วยเหลือ เมื่อทราบว่าเขากำลังมีอาการหอบหืดกำเริบ และต้องการยาพ่น เธอก็บรรจงป้อนยาให้จนอาการดีขึ้น แม้เธอจะแสดงความห่วงใยและบอกว่าจะอยู่เคียงข้างเขา แต่เขากลับมองเธอด้วยความไม่ไว้วางใจ และกล่าวว่าเธอเสแสร้งเพื่อเงินของตระกูลเฟิงเท่านั้น หญิงสาวเวียนลั่วเข้าไปจูบชายหนุ่มบนเตียงอย่างแผ่วเบา แต่เขาตื่นขึ้นทำให้เธออับอายแล้วรีบหนีออกจากห้อง โดยชายหนุ่มพึมพำว่าใจง่ายจริง ต่อมาที่ห้องอาหาร เวียนลั่วพบกับชายหนุ่มที่หน้าตาเหมือนสามีของเธอ ลีซิน ทุกประการแต่ไม่มีรอยแผลเป็น เธอเข้าใจผิดและรีบขอโทษเรื่องการจูบเมื่อเช้า แต่ชายหนุ่มมองอย่างเย็นชาและตำหนิว่าเธอไม่สำรวม พ่อบ้านจึงแนะนำว่านี่คือเฟิงสิงหลาง น้องชายของลี่ซิน สิงหลางแสดงท่าทีเย้ยหยันและปากร้าย เขาเหน็บแนมเธอที่หนีออกจากหอหอในคืนแต่งงานจนทำให้พี่ชายป่วย เวียนลั่วจึงขอโทษและรีบขออาสาเอาอาหารเช้าไปให้ลี่ซิน สิงหลางขู่เธอว่า ถ้าเธอกล้าทิ้งพี่ชายฉันไปอีก ฉันจะหักขาเธอซะ ที่ห้องของลี่ซิน เขาพูดกับเวียนลั่วอย่างอ่อนโยน ขอให้เธอวางใจเรื่องสิงหลาง และบอกว่าเขาจะจัดการให้น้องชายหากเขารังแกเธอ ลี่ซินเผยว่าตัวเองอาจอยู่ได้ไม่นาน จึงขอร้องให้เธอช่วยดูแลสิงหลางแทนเขา และเสนอจะโอนทรัพย์สินครึ่งหนึ่งให้ แต่เธอปฏิเสธทันที ลี่ซินเล่าถึงอดีตที่สิงหลางเคยเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ จนมีอาการหอบหืดและกลัวการถูกทอดทิ้ง เสี่ยวยั่วฉุกคิดว่าคนที่เธอช่วยเมื่อคืนอาจเป็นสิงหลาง และเริ่มสับสนในตัวตนของสองพี่น้อง ตระหนักว่าเรื่องราวทั้งหมดช่างบังเอิญ และคิดจะใช้เรื่องทรัพย์สินมาเป็นบททดสอบพวกเขา หญิงสาว หลินเวียลั่วเอ่ยถามชายหนุ่ม ที่เธอเข้าใจว่าเป็นเฟิงลี่ซิน เรื่องการคืนหุ้น แต่กลับพบว่าเขาไม่รู้เรื่องความตั้งใจของเธอเลย ชายหนุ่มจึงชี้แจงถึงเรื่องหุ้นตระกูลหลิน โดยเสนอความช่วยเหลือในการปกป้อง ซึ่งเธอตอบตกลง เธอรู้สึกว่าเขาแตกต่างจากข่าวลือ และตัดสินใจที่จะหาทางรักษาแผลไฟไหม้ของเขาให้ได้ คืนก่อนหน้า ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่มีใบหน้าหล่อเหลาได้เข้ามาในห้องนอน เห็นหนังสือคู่มือการรักษาแผลไฟไหม้ข้างกายเธอ และห่มผ้าให้เธออย่างอ่อนโยน เช้าวันต่อมาเสวียลั่วเป็นห่วงลี่ซินที่อ่อนแอ จึงรีบเข้าไปในห้องน้ำเพื่อดูอาการ ชายหนุ่มคนเดิม น้องชายที่เธอเข้าใจผิด ซึ่งเพิ่งอาบน้ำเสร็จ รีบสวมหน้ากากเพื่อซ่อนตัวตน ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเข้ามา เมื่อเธอเข้ามาและแสดงความเป็นห่วง เขาก็เปลี่ยนมาใช้วิธีรุกใส่ เขาฉุดเธอเข้าไปในห้องน้ำและกระซิบชวนเข้าหอในคืนนี้ จากนั้นเขาก็อุ้มเธอไปโยนลงบนเตียงเพื่อแกล้งยั่วเยาและปิดไฟในห้องเพื่อบังคับให้เธอตกใจกลัว เธอต่อสู้และตะโกนว่า คนใจร้าย ก่อนจะวิ่งหนีออกจากห้องไปอย่างตื่นตระหนก เวียลัววิ่งออกมาที่โถงทางเดิน และชนเข้ากับชายอีกคน คาดว่าเป็นเฟิงรี่ซินตัวจริง และด้วยความลนลาน เธอได้บอกกับแม่บ้านว่า คนที่อยู่ในห้องคือเฟิงซิน ซึ่งสร้างความสับสนให้กับทุกคน เฟิงสิงหลาง น้องชายของสามี ได้มอบบัตรเครดิตสีทองให้กับหญิงสาว เวียลั่ว พร้อมคำพูดเย็นชาไม่ให้ทำตัวเสียหน้าตระกูลเฟิง แม้เขาจะปากร้าย แต่เวียลั่วคิดว่าเขาก็ยังมีน้ำใจ ต่อมาเวียลั่วเดินทางไปที่บ้านตระกูลเซี่ยด้วยรถหรูเพื่อเยี่ยมญาติ โดยมีพ่อบ้านตามมา พ่อบ้านรีบโทรแจ้งสิงหลางให้ตามไปเพื่อเกรงว่าเธอจะเป็นอันตราย ที่บ้านตระกูลเซี่ย เธอถูกญาติญาติเยาะเย้ยและดูถูกเรื่องสามีที่ป่วยและไร้สมรรถภาพ ลูกพี่ลูกน้องพูดจาดูหมิ่นตระกูลเฟิงและสามีของเธอ เวียลั่วโต้ตอบอย่างใจเย็น และจี้ใจดำเรื่องที่ลุงขายเธอให้ตระกูลเฟิงเพื่อแลกกับผลประโยชน์ ญาติญาติโกรธแค้น แต่ลุงของเธอรีบเข้าเรื่องทันที โดยเรียกร้องให้เธอมอบหุ้นตระกูลเซี่ยที่แม่เธอทิ้งไว้คืน เวียลั่วรู้สึกเจ็บปวดที่ครอบครัวเห็นแก่เงิน แล้วตัดสินใจใช้โอกาสนี้ ยืมอำนาจตระกูลเฟิงมาจัดการปัญหา ขณะที่ลูกพี่ลูกน้องกำลังใช้มีดปอกผลไม้พุ่งเข้ามาจะทำร้ายเธอ สิงหลางที่ตามมาแอบดูเหตุการณ์อยู่ก็พุ่งเข้ามาขวางทำให้เขาถูกมีดบาดที่แขนจนเป็นแผลลึก ทุกคนตกตะลึง เวียลัวรีบเข้าไปดูอาการด้วยความเป็นห่วง สิงหลางมองแผลของตนและหยิบมีดที่ตกอยู่ขึ้นมา ถามลุงของเธอว่าจะชดใช้เรื่องนี้อย่างไร เมื่อลุงเสนอจะชดใช้และยกลูกสาวให้ สิงหลางก็ยิ้มเยาะและสั่งให้ลุงกรีดเลือดใส่แก้วให้เต็ม เพื่อเป็นการชดใช้ เป็นการข่มขู่ที่ทำให้ทุกคนตกใจกลัว
คุณชายรองเฟิงสิงหลาง ใช้ความเกรี้ยวกราดบีบบังคับลุงของหญิงสาว ตระกูลเซีย จนยอมจำนน และตกลงที่จะคืนทั้งวิลล่า และบริษัทเซียกรุ๊ปให้กลับไปเป็นของตระกูลหลิน สิงหลางหันมาหาหญิงสาวหลินเวียลัวด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาจับไหล่เธออย่างอ่อนโยน และบอกให้เธอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาจัดการเรื่องอันตรายต่างๆ แล้วจูงมือเธอพาเดินออกจากคฤหาสน์ไปท่ามกลางความพ่ายแพ้ของสองพ่อลูกตระกูลเซีย ระหว่างทางเวียลัวขอบคุณเขาและเกิดสะดุดล้มลง สิงหลางคว้าตัวเธอไว้ ทั้งคู่มีช่วงเวลาใกล้ชิดกัน เมื่อเธอเสนอจะทำแผลที่มือให้ เขาจึงยอมให้เธอจับมือเขาไว้ พ่อบ้านที่เห็นเหตุการณ์แอบยิ้มและคิดในใจว่าคุณชายรองผู้เย็นชาได้ผลิดอกแล้ว ในห้องหนังสือ ขณะที่เสเวียลัวกำลังทำแผลให้ สิงหลางก็เริ่มยั่วเย้าเธออย่างเจ้าเล่ห์โดยบอกว่าเธอจะต้องช่วยเช็ดตัวให้เขาทุกวัน และย้ำถามว่าจะขอบคุณเขาสำหรับเรื่องวันนี้ด้วยวิธีใด โดยคาดหวังให้เธอตอบแทนด้วยการจูบ หญิงสาวเวียลัววิ่งออกจากรถด้วยความตื่นตระหนกเมื่อเห็นเฟิงสิงหลาง และคนของเขานอนบาดเจ็บจากฝีมือของชายฉกรรจ์ที่จ้างมาทำร้าย เวียลัววิ่งเข้าไปหาเขาอย่างไม่สนใจคำขู่ ภาพในอดีตที่เธอเคยช่วยเด็กชายจากกองเพลิงซ้อนทับขึ้นมาทำให้สิงหลางที่บาดเจ็บพึมพำว่าเป็นเธอนี่เอง และเข้าใจว่าเธอคือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เธอโผกอดเขาด้วยความเป็นห่วง แต่สิงหลางตำหนิที่เธอลงมาจากรถทว่าเขาก็พูดอย่างอ่อนโยน ก่อนจะหมดสติไปในอ้อมแขนของเธอว่า อย่าร้องไห้เลย ที่ที่มีฉันอยู่ ห้ามเธอร้องไห้ เมื่อสิงหลางฟื้นขึ้นมา เขาเห็นเวียลัวนอนหลับอยู่ข้างๆ และจูบมือเธออย่างแผ่วเบา พลางตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว เมื่อเธอตื่นขึ้นและเป็นห่วงบาดแผลของเขา เขากลับหงุดหงิดที่เธอเอาตัวเองมาบังเขา และต่อว่าที่เธอไม่เข้าใจคำใบ้ของเขา จากนั้นสิงหลางก็ไปหยิบกล่องยามาทำแผลบนไหล่ให้เธอเองอย่างอ่อนโยน โดยเรียกเธอว่าผู้มีพระคุณ และยังคงยั่วเย้าเธอด้วยการถามว่าเธอคิดว่าเขาจะทำอะไร ในงานเลี้ยงของตระกูลเฟิง เวียหลัวถูกกลุ่มหญิงสาวนินทา และดูถูกเรื่องชาติกำเนิดและมารยาท แต่เธอโต้ตอบกลับอย่างฉลาดและหนักแน่น โดยเฉพาะกับป้ารองของเธอ จนทำให้สิงหลาง น้องชายสามี สาดไวน์แดงใส่หน้าป้ารองเพื่อปกป้องเธอ ต่อมาลุงรองและป้ารองยังคงพยายามกดดันและดูถูกเสื่อหลัว โดยใช้เรื่องการรินชา เธอพลิกสถานการณ์ด้วยการดื่มชาขอโทษแทนสามีที่ป่วย จนได้รับคำชมจากแขก สิงหลางเฝ้าดูด้วยรอยยิ้ม และยอมรับในไหวพริบของเธอ เมื่อคุณปู่เฟิงปรากฏตัวพร้อมกับชายหนุ่มบนรถเข็นที่ไม่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้า ซึ่งเสือหลัวเข้าใจว่าเป็นลี่ซิน เสือหลัวก็สับสนอย่างมาก เพราะคนนี้แตกต่างจากสามีที่เธอพบ เธอเริ่มสงสัยว่าคนที่อยู่กับเธอมาตลอดอาจเป็นสิงหลาง สิงหลางเห็นพี่ชายปรากฏตัวก็ตกใจและพยายามกลบเกลื่อน โดยกระซิบให้เธอคิดว่าเป็นหน้ากากหนังมนุษย์ทำให้เสือหลัวยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ
ต่อมาสิงหลางตามมาหาเวี่ยหลัวที่พยายามหลบหน้าเขา เขาแสดงความรู้สึกที่ซ่อนเร้นออกมาอย่างชัดเจนในขณะที่เมา เขาขอให้เธอมองที่เขาบ้าง และแม้เธอจะปฏิเสธการจูบ แต่เขาก็จูบหลังมือเธออย่างแผ่วเบา ก่อนจะหมดสติล้มลงไป เช้าวันรุ่งขึ้น เซียหลัวตื่นขึ้นมาด้วยความสับสน และความรู้สึกผิดที่ฝันถึงสิงหลาง เธอตัดสินใจเด็ดขาดที่จะไปหาลี่ซิน สามีของเธอ และประกาศต่อหน้าสิงหลางว่าลี่ซินคือสามีตามกฎหมายของเธอที่เธอจะดูแล เวียหลัวเข็นรถเข็นของลี่ซินออกจากห้องไป แม้ในใจจะยังสงสัยเรื่องหน้ากาก แต่เธอเลือกจะทำตามหน้าที่ สิงหลางที่โกรธจัดตามมาและพยายามขัดขวางไม่ให้เธอเข้าใกล้ห้องของลี่ซิน พร้อมกับจ้องหน้าเธอและถามอย่างคาดคั้นว่า หลินเวียหลัว เธอชอบพี่ชายฉันมากขนาดนั้นเลยหรอ เฟิงสิงหลาง จมอยู่ในห้วงความคิดถึงหลินเวียลั่ว ผู้ที่เคยช่วยชีวิตเขาในวัยเด็ก แต่เขาสับสนกับท่าทีที่เธอเลือกจะกลับไปอยู่เคียงข้างพี่ชาย ลี่ซิน โดยบอกให้เขากลับไปอยู่จุดเดิมของตัวเอง ค่ำคืนนั้น สิงหลางตามเธอเข้าไปในห้องนอน ผลักเธอชิดกำแพงและถามด้วยความเจ็บปวดว่า เธอชอบเฟิงลี่ซินจริงๆหรอ ถ้าสามีเธอไม่ใช่พี่ชายฉัน เธอยังจะชอบเขาอยู่ไหม เวียหลัวตอบกลับอย่างหนักแน่นว่า ใช่ ฉันชอบเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นสามีฉันหรือไม่ ฉันก็ชอบเขา ฉันรู้แค่ว่า ตอนที่ฉันไม่มีทางไป เขาเป็นคนให้บ้านกับฉัน คำตอบนี้ทำร้ายจิตใจสิงหลางอย่างรุนแรง เขาตบกำแพงด้วยความเจ็บปวดแล้วเดินจากไป ทิ้งให้เสี่ยหลัวร้องไห้และพึมพำว่า เฟิงสิงหลาง เราอย่าทำผิดซ้ำอีกเลยนะ วันต่อมาลุงของเธอก็โทรศัพท์มาขอให้เธอออกไปพบ
ในลานจอดรถที่มืดสลัว หญิงสาวเวียลั่ว ถูกคนร้ายที่ลุงเธอจ้างมาจับตัวไว้ ขณะที่เฟิงสิงหลางบาดเจ็บสาหัสอยู่บนพื้น แต่มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจัดการคนร้ายได้ทัน เวียลั่วกอดร่างสิงหลาง และร้องไห้ฟูมฟายด้วยความรู้สึกผิด และคิดจะตายไปพร้อมกับเขา เพราะเชื่อว่าเธอเป็นต้นเหตุ สิงหลางที่บาดเจ็บไอเป็นเลือด และหมดสติไปพร้อมกับคำพูดที่ถูกขัดจังหวะ เมื่อเวียลั่วฟื้นขึ้นที่โรงพยาบาล เธอรีบตามหาสิงหลาง และเข้าใจผิดคิดว่าเขาเสียชีวิตแล้ว เธอวิ่งไปที่ห้องพัก และพบพ่อบ้านกำลังคร่ำครวญอยู่ข้างเตียงเฟิงลี่ซิน ด้วยความรู้สึกผิดอย่างแรง เธอคว้ามีดจะฆ่าตัวตาย แต่ชายบนเตียงลืมตาขึ้นมา คว้าข้อมือเธอไว้ได้ทัน แท้จริงแล้วชายบนเตียงคือเฟิงสิงหลางที่แกล้งทำเป็นพี่ชาย หญิงสาวทั้งโกรธและดีใจที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาพยายามดึงเธอกลับมา แต่เธอยืนยันว่าเราสองคนเป็นไปไม่ได้ คนของสิงหลางลากตัวเซี่ยอีฉิยุกพี่ลูกน้องของเธอ เข้ามาในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังการทำร้าย สิงหลางโกรธจัดและสั่งทำลายตระกูลเซี่ย เมื่อเซี่ยอีฉิพูดจาดูถูกเธอว่าเป็นแค่เครื่องมือของตระกูลเฟิง สิงหลางจึงตบหน้าเธอ แต่เวียลั่วกลับปกป้องเขาด้วยการบอกว่า ห้ามว่าสามีของฉันนะ เซี่ยอีฉิพยายามใช้มีดทำร้ายเอี้ยลั่วอีกครั้ง แต่สิงหลางเอาตัวบังไว้จนถูกแทงที่แขน
สิงหลางทำแผลให้เธอ และยืนยันว่าจะปกป้องเธอเอง แต่เธอยังคงปฏิเสธ และยืนยันที่จะปกป้องสามีของเธอ ลี่ซิน ในงานวันเกิดคุณปู่ตระกูลเฟิง เวียลั่วปรากฏตัวพร้อมสิงหลางในชุดราตรีสง่างาม เธอประกาศตนเป็นสะใภ้ตระกูลเฟิง และตอบโต้คำดูถูกของญาติญาติอย่างฉะฉานและสง่างามทำให้สิงหลางที่เฝ้าดูอยู่ยิ้มออกมาอย่างพอใจ เฟิงสิงหลางดูแลบาดแผลให้หลินเวียลั่วอย่างอ่อนโยน พร้อมขอให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายตัวเองอีก และจูบเธออย่างแผ่วเบาเพื่อแสดงความรู้สึก หลังจากนั้นสิงหลางได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าหลางโยโยกลับมาแล้ว และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทำร้ายที่ลานจอดรถทำให้เขาสั่งให้จ้างบอดี้การ์ดเพื่อดูแลเวียลั่ว เวียลั่วสังเกตว่าเฟิงลี่ซินสามีที่นั่งรถเข็น มีท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างมากตั้งแต่หลังงานเลี้ยง ลี่ซินรีบขอคุยกับสิงหลางตามลำพัง และตำหนิน้องชายที่ยังไม่ยอมบอกความจริงกับภรรยา ลี่ซินยังแสดงความเย็นชาและไออย่างรุนแรงเมื่อได้ยินชื่อหลานโยโย ส่วนสิงหลางยืนยันว่าจะบอกความจริงกับเวียลั่วในวันเกิดของเธอเดือนหน้า และมั่นใจว่าเธอจะไม่จากเขาไป ในคืนนั้นสิงหลางเรียกเวียลั่วขึ้นไปบนดาดฟ้าอย่างเผด็จการ เขาจัดฉากให้เธอดูฝนดาวตกที่สวยงาม พร้อมสารภาพรักและขอให้เธอมีอนาคตร่วมกับเขาเท่านั้น อนาคตของผมมีแค่คุณ และอนาคตของคุณก็ต้องมีแค่คุณ เขาคุกเข่าเพื่อสวมแหวนให้ แต่เธอปฏิเสธอย่างหนักแน่น ปัดแหวนทิ้งแล้ววิ่งหนีไป โดยย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะเขากับสามีเป็นพี่น้องกัน ด้วยความเจ็บปวดและความสับสน สิงหลางตัดสินใจที่จะไม่รอถึงวันเกิด และกำลังจะเปิดเผยความจริงเรื่องทะเบียนสมรส แต่ในขณะนั้นเอง หลานโยโยก็ปรากฏตัวขึ้นที่คฤหาสน์ของเขา พร้อมรอยยิ้มและคำพูดว่า อาหลาง ฉันกลับมาแล้ว
หลานโยโย่หญิงสาวในชุดดำผู้ซึ่งเรียกฟังสิงหลางว่าอาหลาง เดินทางมาที่คฤหาสน์เพื่อยื่นบัตรเชิญงานเลี้ยงค็อกเทล แม้สิงหลางจะฉีกบัตรและไล่เธอไปอย่างเกรี้ยวกราด แต่เธอก็ยิ้มอย่างมั่นใจว่าเขาจะต้องมา ตกดึกสิงหลางมีอาการป่วยกำเริบ และบุกเข้ามาในห้องของหลินเวียลั่ว เขาขอให้เธอกอดไว้ โดยเธอใจอ่อนยอมให้เขากอดบนเตียง เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ตื่นขึ้นมาด้วยกัน สิงหลางเผยความสัมพันธ์ด้วยการจูบเธออย่างดูดดื่ม และกัดที่คอเธอจนเป็นรอยจ้ำแดงทำให้เธอทั้งตกใจและโกรธ เวียลั่วไปพบโยโย่ที่ร้านกาแฟ และถูกเธอดูถูกรวมถึงประกาศอย่างชัดเจนว่า ฉันชอบเฟิงสิงหลาง อยู่ให้ห่างจากเขาซะ ซึ่งเวียลั่วตอบกลับด้วยความรังเกียจ ในงานเลี้ยงค็อกเทล โยโย่วางแผนหม่อมเหล้าเวียลั่ว และพยายามยั่วยวนสิงหลางในห้องหนังสือ แต่ถูกเขาผลักออก และพูดอย่างเย็นชาว่าเธอชอบอ่อยตลอดเวลา ขณะที่เวียลั่วถูกบริกรสวมหน้ากากมอมนาจนมึนหัว สิงหลังก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน เขาพาเธอหนีออกจากงาน และเผชิญหน้ากับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ลานจอดรถ การต่อสู้สิ้นสุดลงด้วยการที่สิงหลางถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เวียลัวเปิดประตูรถวิ่งเข้าไปขวาง บอกว่าคนที่พวกคุณต้องการฆ่าคือฉันมาตลอดปล่อยเขาไป แต่สิงหลางผลักเธอกลับเข้าไปในรถและล็อกประตูไว้ เขายิ้มอย่างอ่อนแรงแล้วบอกเธอว่า อย่าห่วงเลย แค่รออยู่ในรถเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะหมดสติไปเพื่อปกป้องเธอจากการถูกทำร้าย ในห้องทำงาน หลานโยโย่หญิงสาวในชุดราตรีสีแดงก่ำพยายามผลักซ้ายชายหนุ่มในชุดสูทสิงหลาง แต่เขากลับใช้ผ้าปิดปากและจมูกเธอจนหมดสติ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาและพยายามร้องขอยาถอนพิษ เธอก็เปิดเผยว่าเธอช่วยหลินเวียลั่วให้รอดพ้นจากแผนร้ายของเขาได้ สิงหลางยืนยันอย่างชัดเจนว่าเวียลั่วคือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายของเขา โยโย่ขู่จะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดให้เวียลั่วรู้ แต่สิงหลางหัวเราะเยาะ ทันใดนั้น ชายอีกคนหนึ่งที่มีรอยฟกช้ำถูกลากเข้ามาในห้อง สิงหลางก็กระหน่ำชกต่อยเขาอย่างรุนแรงจนสลบคาพื้น ในขณะที่เวียลั่วหญิงสาวในชุดราตรีสีเงิน ที่ถูกวางยานอนสลบอยู่บนโซฟา ก็เริ่มรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา หลังจากจัดการกับชายคนนั้นเสร็จ สิงหลางก็กล่าวกับโยโย่อย่างเย็นชาว่า ในเมื่อคุณหลานขาดผู้ชายขนาดนั้น งั้นฉันจะสนองให้คุณเอง เขาอุ้มเวียลั่วขึ้นมาในอ้อมแขนแล้วเดินจากไป ทิ้งให้โยโย่ที่ได้รับยาพิษ ต้องเผชิญชะตากรรมของตัวเอง หลานโยโยถิงในชุดสีแดง พยายามดิ้นรนขัดขืน แต่เฟิงสิงหลาง ชายในชุดสูทใช้ผ้าปิดปากเธอจนหมดสติ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาและอาเจียนด้วยความทรมานจากพิษ เธอก็ถูกสิงหลางเปิดเผยว่า เธอได้ช่วยหลินเวียลั่วไว้ สิงหลางยืนยันว่าเสวียดลั่วคือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสจากสำนักงานกิจการพลเรือนของเขา โยโยพยายามขอยาถอนพิษ และขู่จะเปิดเผยความจริงที่สิงหลางทำกับเวียลั่ว แต่เขาหัวเราะเยาะและปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ จากนั้นชายคนหนึ่งที่บาดเจ็บสาหัสก็ถูกลากเข้ามาพร้อมกับเวียลั่ว หญิงในชุดสีเงินที่หมดสติอยู่ สิงหลางเข้าทำร้ายชายที่บาดเจ็บอย่างรุนแรงด้วยความโกรธแค้น หลังจากนั้นสิงหลางอุ้มเวียลั่วขึ้นมาอย่างทนุถนอม และหันไปพูดกับโยโยที่นอนอยู่บนพื้นว่า ในเมื่อคุณหลานขาดผู้ชายขนาดนั้น งั้นฉันจะสนองให้คุณเอง เขาอุ้มภรรยาของเขาจากไป ทิ้งให้โยโยร้องไห้คร่ำครวญและสารภาพรักว่าเธอเข้าหาที่ชายของเขาก็เพราะรักเขามาตลอด สิงหลางอุ้มเวียลั่วมาที่รถเพื่อพาไปโรงพยาบาล ขณะที่เธอรู้สึกตัวขึ้นมาเล็กน้อย เธอสัมผัสใบหน้าของเขาและถามถึงฉายาเก่าของเขาว่า หมาป่าลม ใช่คุณหรือเปล่า ซึ่งเขาตอบรับว่า ใช่ฉันเอง ในงานเลี้ยงวันเกิด เฟิงสิงหลางประกาศต่อหน้าแขกทุกคนว่า เขาคือคนที่แต่งงานกับหลินเวียลั่วมาโดยตลอด โดยเปิดเผยรูปถ่ายงานแต่งงานของพวกเขาสองคนทำให้แขกในงานและเวียลั่วเองตกตะลึง เสวียดลั่วโกรธจัดและเดินหนีไป
ต่อมาในห้องพิจารณาคดีศาลมีคำสั่งให้การแต่งงานระหว่างเฟิงสิงหลางและหลินเวียลั่วสิ้นสุดลง สิงหลางเสนอจะมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้เธอเพื่อชดเชย แต่เวียลั่วปฏิเสธอย่างเย็นชา โดยเรียกเขาว่า คุณเฟิงเอ้อเช่า คุณชายรองเฟิง นอกศาลเสวียดลั่วปฏิเสธคำชวนของสิงหลาง และบอกว่าจะไปดูตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกรบกวนจากเขา สิงหลางตัดสินใจตามด้วยเพื่อขัดขวาง ที่ร้านกาแฟ สิงหลางได้ยินชายหนุ่มคู่ดูตัวของเวียลั่ว แสดงท่าทีดูถูก และต้องการให้เธอเป็นแค่แม่บ้านรับใช้ในบ้าน โดยให้ค่าใช้จ่ายเพียงน้อยนิด เขาโกรธจัดและโทรศัพท์สั่งการทันทีว่า หลินเวียลั่วคือผู้หญิงของเฟิงสิงหลางคนนี้ ต่อมาเวียลั่วไปหาเฟิงลี่ซินสามีที่ป่วยที่ห้องและบอกว่าเราหย่ากันเถอะ โดยให้เหตุผลว่าไม่มีอะไรที่เป็นของฉัน ซึ่งน่าจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตกดึก สิงหลางเข้ามาคว้าตัวเวียลั่วไว้ขณะที่เธอเดินอยู่ริมถนน เธอบอกกับเขาด้วยน้ำตาและความเจ็บปวดจากการถูกทรยศ และรู้สึกผิดต่อพี่ชายของเขาว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ระหว่างคุณกับฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว และเดินจากไป สิงหลางโทรศัพท์หาพี่ชายลี่ซินด้วยความเศร้าและเจ็บปวด ยอมรับว่าเขาทำผิดมาตั้งแต่แรก และขอให้พี่ชายช่วยสอนวิธีดึงสวดลั่วกลับมา แต่ลี่ซินกลับบอกให้เขาเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยคือปล่อย เก็บคือเก็บทำให้สิงหลางยืนนิ่งด้วยความสิ้นหวัง
ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกไล่ออกจากงาน นัดบอดโดยเฟิงซิงหลาง ชายในชุดดำที่นั่งมองดูอยู่ เมื่อหญิงสาวคนนั้นรู้สึกอับอายและโกรธ เธอก็เผชิญหน้ากับสิงหลาง และถูกเขาเยาะเย้ย ต่อมาหญิงสาวที่ถูกทิ้ง พร้อมเพื่อนของเธอ โกรธแค้นและวางแผนชั่วร้าย โดยโทรศัพท์สั่งการให้คนไปลักพาตัวหลินเวียลั่วไปที่โรงเก็บของเก่า และให้ชายป่วยทำร้ายเธอเพื่อแก้แค้น ในขณะที่เวียลั่วกำลังถูกชายสองคนจับตัว และกำลังจะถูกลักพาตัว เฟิงซิงหลางก็ปรากฏตัวพร้อมบอดี้การ์ดหลายคน เขาตรงเข้าไปหาเวียลั่วที่ตัวสั่นด้วยความห่วง ก่อนจะประกาศกล้าวด้วยความรักและความโกรธจัดว่า เธอโง่หรือเปล่า ถ้าเธอตายฉันก็ไม่ขอมีชีวิตอยู่ เธอไม่เข้าใจเหรอ เธอคือชีวิตของฉัน และสั่งให้คนของเขาจัดการกับคนร้าย ฉากตัดไปที่โรงร้าง เฟิงซิงหลางและเวียลั่วเผชิญหน้ากับหญิงสาวที่วางแผนลักพาตัว เขาประกาศอย่างเย็นชาว่า เธอจะต้องชดใช้100 เท่า เสวียลั่วเองก็ปฏิเสธความสัมพันธ์ทางญาติกับผู้ที่คิดจะฆ่าเธอ คนร้ายที่ถูกจับสารภาพว่าเธอจ้างให้ทำร้ายเวียลั่วด้วยโรคติดต่อในราคา100,000หยวน สิงหลางโกรธจัดและเสนอเงิน1 ล้านหยวนให้คนของเขาจัดการให้สวยงาม ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะถูกลากออกไปทั้งที่กรีดร้อง
เมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพัง สิงหลางถามอย่างอ่อนโยนว่า ภรรยา เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันใหม่ แต่เสวียลั่วกลับหยิบเครื่องติดตามขนาดเล็กออกมาจากตัว แล้วถามว่าเขาติดมันไว้กับเธอนานแค่ไหนแล้ว สิงหลางยิ้มอย่างมีเสน่ห์และเลี่ยงที่จะตอบ ฉากสุดท้ายคือภาพงานแต่งงานของทั้งคู่ พวกเขาเดินลงบันไดใหญ่ สวมชุดสีขาว จับมือกัน มองหน้ากันด้วยความรัก และจูบกันอย่างดูดดื่ม เป็นการยืนยันถึงความรักและการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า